สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับว่า เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์จุดศูนย์ มีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่อัปเดตมาได้สักพักละ ก็คือ จะมี map ไม่ใช่ map เลยครับ โลกเจ็ดเปิดแล้วนะครับ ก็คือมีดาบใหม่ สิบสาม ดาบ หนึ่ง เครื่องประดับใหม่นะครับ เครื่องประดับใหม่ก็คือถ้าเราผ่านโลกเจ็ดตีบอสได้นะครับ ไม่ใช่ตีบอสได้ ตีบอสเสร็จก็จะได้เครื่องประดับใหม่มานะครับ ก็คือเป็นรูปไม้กางเขนครับ skill ของมันก็คือเหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อีกทีนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ เพียงแค่เราจบคลื่นที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ บอสก็เป็นอัศวินเหมือน Dark Knight นะครับ ผมขอเรียกว่า Dark Knight นะ นี่ครับ ต่อไปก็มีปลดล็อก ถ้าแปลเป็นไทยคือนายเจาะนะครับ ก็เพิ่มเลเวลนะครับ เราสามารถเข้าไปทำได้นะครับ นี่ครับ อย่างผมเนี่ย เลเวล แปดร้อยแปด นะครับ ก็สามารถทำได้จนสูงสุดเท่าไหร่ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เห็นที่แปลบอกคือ สี่สิบเก้า เวล มันก็สามารถเข้าไปทำได้ครับ เห็นไหมดูเลือดข้างล่างนะครับ อันนี้ผมจะเข้าไปทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ค่าเสร็จใช่ไหมครับ นี่จากเลือด แสนเก้าเห็นไหมครับ เป็น สองแสนสี่ละ นี่ครับ ตัวนี้ปลดล็อกนะครับ ผมแนะนำให้เข้าไปเล่นและปลดล็อกเลยนะครับ ตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นนะครับ อ่า ต่อไปก็เดี๋ยวจะพาไปดูดาบนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ต้อง <laughs> อย่าลืมนะครับ กล่องรายวันควรกดเอาด้วยนะครับ ผมก็แบบเล่นหลายแมปจัดครับ ก็บางทีก็ลืมมากดเอาบ้างนะครับ <laughs> ลืมบ้าง อ่า นี่ครับ สิบสาม ดาบใหม่อยู่ที่โลกเจ็ดนะครับ ก็ใช้เพชร สามร้อยห้าสิบ billion นะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ แต่ละ map ก็จะมีนายเจาะนะครับ อย่างโลกเจ็ดก็มีนายเจาะให้เข้าไปปลดล็อกได้นะครับ นี่ครับ โอ้ ขุนเทพทู อันนี้ขอส่องดูก่อนนะครับ แม่มดสีแดงๆก็คือฮีโร่เทพทูนะครับ ฮีโร่แบบตัวกวาดนะครับ ทำให้เก็บเวลได้ไวขึ้น อ่ะ นี่ครับ ส่วนผมเดี๋ยวจะลองสุ่มให้ดูนะครับ ว่าดาบใหม่มัน <laughs> มันได้ยากไหม ก็ดูเอานะครับ หลังๆคือผมจะไม่ค่อยสุ่มหานะครับ เพราะว่ามันได้ยากครับ ได้ยากจริงๆ ก็เลยแบบเน้นดาบหออย่างเดียวครับ อันนี้ก็จะสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เออ ถ้าใครแบบเบื่อดาบเก่าก็มากดสุ่มตรงนี้ได้ครับ ที่โลกเจ็ด สิบสาม ดาบเลยครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้ระดับ epic นะครับสีม่วง ก็ยังได้ยากอยู่ดีนะครับถ้าช่วงแรกๆอ่ะโอ้โหได้ง่ายอยู่ครับ หลังๆมาเขาปรับแล้วแหละมันไม่ใช่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอกครับเชื่อผม <laughs> หรือใครจะลองดูก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็แบบเอาดาบมารวมนะครับ ของผมนี่จะใช้แค่สองอันนะครับเพราะว่าผมเติมครับเติมไว้ตั้งนานละ นี่ครับ ที่โลกเจ็ดนะครับสิบสามดาบใหม่ครับใครอยาก มาสุ่ม หา ดาบแดงดาบรีเจนจะเรียกว่ายังไงล่ะก็มาสุ่มได้นะครับอ่าต่อไปผมก็ เดี๋ยวจะ ไปแลก เขาเรียกอะไรล่ะผมขอเรียกรูนนะครับไอ้ที่อยู่ใต้เท้าอ่ะ ขอเรียกรูนนะครับ เนื่องจากผมได้เก็บครบแล้วก็จะมาขอแลกนะครับ แลกรูน กิจกรรมฮอลโลวีนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเนี่ยมันว่า Magic Spider Web อี เอ็กซ์ ใยแมงมุม Magic เอ้ยไม่ใช่ เอาเป็นว่า ขอรูนที่เท้าที่เป็น ที่เป็นกิจกรรมของฮอลโลวีนแล้วกันครับ ประดับผมก็ได้มาแล้วประดับกิจกรรมต่อไปก็เป็นรูนนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับได้มาแล้วครับ วิธีใส่นะครับให้ถอดอันเก่าออกก่อนนะครับ อันนี้คือผม งมหา งมหา งมหาวิธีครับว่าจะโอน ย้ายจากเลเวลตัวเก่าไปยังไงครับเออแล้วผมจะ แนะนำนะครับหรือบอก ก็คือ ข้อเสียของการโอนเลเวลตัวเก่าไปตัวใหม่นะครับ มันจะลดนะครับมันจะได้ไม่เท่าเดิม เดี๋ยวไปดูเลยครับตอนนี้คือผมงมอยู่ครับผมก็งงเอ๊ะมันย้ายไปยังไง คือเอาง่ายๆครับคือเราต้องถอด รูนที่เราใส่กันนะครับไอ้รูนที่อ้อมรอบตัวเราครับอยู่ตรงเท้าอ่ะ ถอดอันเก่าออกก่อนครับจากนั้นเราค่อย โยกย้ายครับ <laughs> โยกย้าย ค่อยเอามาโอนเลเวลนะครับมันถึงทำได้อันนี้ผมคืองงเนื่องจากว่าไม่ได้เข้าแบบนี้นานนะครับอย่างเก่งก็ เพียงแค่มาปล่อย เอ ไอ ไว้นะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ <laughs> ก็ใช้เวลานานหน่อย เห็นไหมครับให้ให้ดูยาวๆนะครับว่าผมงงยังไงนะครับ งงยังไง คอยดูนะครับจากเลเวลกับเก้าสิบห้าจะได้เป็นเลเวลเท่าไหร่ ฮึบเก้าสิบ <laughs> เห็นไหมครับ damage หาย นี่แหละครับข้อเสียมัน นี่ นี่คือข้อเสียเลยนะครับ เอ้ยใครแวบๆ <laughs> นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ แต่ดูนะครับเห็นไหมครับดูความสวยงามของมัน โอ้ ก็สวยนะครับเห็นไหม เป็นรูปค้างคาวออร่าแล้วเดินเราก็จะมีแบบ ยังไงล่ะแสงสีม่วง เป็นออร่า เวลาวิ่งหรือเดินนะครับอ่าเห็นไหมครับนี่สวยไหมครับ นี่นะครับใครเก็บครบแล้วก็ไปแลกมาได้ครับ ความเท่ให้สิบกะโหลกนะครับ <laughs> ความเท่ให้สิบกะโหลกเลย ต่อไปผมก็จะแลกดาบนะครับเนื่องจากว่าเหลือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ้ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับก็แลกมาสักทีครับผมก็จะใช้ไอ้ เขาเรียกอะไรล่ะหน้ากากเหรอไม่ใช่หน้ากาก ผมขอเรียกว่าใบ เรียกการ์ดแล้วกันนะครับอ่ะ ไอ้การ์ดนะครับ เราก็บังครับบังดาบที่แท้จริงของเราคือดาบหอครับ ก็ใช้เลื่อยไฟฟ้านะครับได้มาแล้วครับโอ้โหก็จะได้ความเท่อีกแบบหนึ่งนะครับเห็นไหมเข้ากันพอดีครับ ออร่า รูนที่เท้าฮอลโลวีนบวกเลื่อยไฟฟ้าฮอลโลวีนเห็นไหมครับนี่สวยไหมครับ นี่นะครับ กิจกรรมผมก็ได้มาครบแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะครับ สองจุดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ก็มีโลกเจ็ดดาบใหม่ ประดับใหม่นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ